นิทานเรื่องลูกเทวดา เบ่งอีกหน่อยนะแม่บัว เสียงร้องดังลั่นด้วยความเจ็บปวด ของหญิงสาวที่กำลังจะคลอดลูก ซึ่งเป็นการคลอดท้องแรกของบัว หญิงสาว ลูกสาวของเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านแห่งนั้น ใจเย็นๆนะคะคุณบรรพต อีกไม่นานคุณบัวเธอก็จะคลอดแล้วเจ้าค่ะ เสียงของบ่าวในเรือนที่ต่างพากันมานั่งเฝ้ารอ เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว เพราะว่าตั้งแต่บัวกับคุณบรรพต แต่งงานกันมาได้ร่วม4 ปี ทั้งสองคนก็ยังไม่มีลูก มาเป็นโซ่ทองคล้องใจเลยสักคน จนมาถึงวันนี้ วันที่บัวภรรยาของบรรพตนั้นกำลังจะคลอดลูก เสียงร้องครวญครางของบัว ดังลั่นออกมาจนถึงนอกเรือน ก็ข้าตื่นเต้นดีใจนี่นา ยายช้อย นี่มันเป็นลูกคนแรกของข้า ข้ากับแม่บัว ตั้งแต่แต่งงานกันมา ข้าก็เฝ้ารอ อยากจะมีลูก จนวันนี้ก็มาถึง ข้าอยากจะเห็นหน้า ลูกเสียให้ได้ ข้าไม่รู้เลยว่า ข้าจะได้ลูกชาย หรือว่าลูกหญิง บรรพตพูดไป แต่ดวงตาทั้งสองข้างก็หันไปจ้องที่ประตู และทั้งสองหูก็เฝ้าฟังเสียงของบัวและลูกน้อยที่กำลังจะคลอดออกมา อ้าว เบ่งอีกนิดเจ้าค่ะคุณบัว เด็กโผล่หัวออกมาแล้วเจ้าค่ะ เบ่งเจ้าค่ะ เสียงของหมอตำแยที่ทำคลอด บอกให้บัวนั้น เร่งเบ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าหัวของเด็ก ได้โผล่ออกมาให้เห็นแล้ว มือทั้งสองข้างของบัวได้ดึงเชือกเอาไว้ เหงื่อของเธอไหลย้อยออกมาตามตัว เพราะความเจ็บปวดของหญิงที่กำลังจะเป็นแม่คน อุแว่ อุแว่ ไม่นานเสียงทารกน้อย ก็ได้คลอดออกมาอย่างปลอดภัย คลอดแล้วเจ้าค่ะ คุณบรรพต คุณบัวคลอดแล้วเจ้าค่ะ คุณบรรพตได้ลูกชายเจ้าค่ะ เสียงเฮดังรั่นมาจากข้างนอกห้อง ชัยโย ฉันได้ลูกชายแล้ว ฉันได้ลูกชายแล้ว ฉันดีใจจังเลย บรรพตดีใจจนกระโดดโลดเต้น ทำให้บ่าวไพร่ต่างพากันพลอยชื่นชม และแห่ยินดีกันทั่วหน้า ทั้งบ่าวไพร่ในเรือน แห่ยินดีกับเจ้านายไปด้วย ที่ได้เจ้านายน้อยคนใหม่ มาเพิ่มอีกคนในเรือนหลังนี้ ส่วนบัวก็ได้หลับไปเพราะอาการเหนื่อยหอบ จากการเบ่งคลอด ไม่นาน หมอตำแยก็ได้อุ้มลูกน้อยนั้นมาให้กับเธอ บัวรับลูกน้อยมาไว้แนบอก คุณบัวได้ลูกชายเจ้าค่ะ หญิงสาวยิ้มออกมาด้วยความปลาบปลื้มใจ คุณพี่รู้หรือยังจ๊ะ แม่ผัน เธอถามขึ้น เพราะว่าบัวนั้นรู้ดีว่า บรรพตผู้เป็นสามีคงจะดีใจมากแน่ๆ ที่ตนทั้งสองคนได้ลูกชายคนแรก มาเชยชมสมใจอยาก เพราะทั้งสองคนอยากได้และเฝ้ารอคอยลูกชายมานานหลายปี รู้แล้วเจ้าค่ะ คุณบรรพตเธอจะเข้ามาให้ได้ แต่บ่าวเห็นว่าคุณบัวกำลังหลับอยู่ บ่าวจึงได้บอกคุณบรรพตว่าคุณบัวเหนื่อยมากเจ้าค่ะ คุณบรรพตเธอจึงยอม ประเดี๋ยวบ่าวขอตัวไปเรียนคุณบรรพตให้เข้ามาดูลูกก่อนนะเจ้าคะ ป่านนี้คงกระวนกระวายใจแย่แล้วเจ้าค่ะ ว่าแล้วบ่าวรับใช้จึงได้เดินออกจากห้องและรีบไปบอกเจ้านาย ให้เข้ามาดูลูกชาย ลูกพ่อ ดูสิ หน้าตาเหมือนพ่อไม่มีผิดเลย พ่อจะตั้งชื่อให้เจ้าว่า เดชก็แล้วกันนะ พ่อเดชของพ่อ บัวเรียกชื่อลูกชายออกมาเบาๆ พ่อเดช ทั้งสองสามีภรรยาจึงได้ช่วยกันเลี้ยงดูลูกด้วยความรัก แต่ทว่าเพราะความรักลูกมาก และเป็นลูกคนแรก ทุกคนในเรือนและรวมไปถึงบัวกับบรรพตเอง ทั้งสองสามีภรรยาก็ได้ตามใจเจ้าเดชบุตรชายทุกอย่าง และเจ้าเดชเองที่เกิดมาบนกองเงินกองทอง ก็ติดนิสัยรักสบาย ไม่ยอมทำอะไรเลย และยังมีนิสัยชอบข่มเหง และดูถูกผู้อื่นอยู่เป็นประจำ ซึ่งแตกต่างจากพ่อกับแม่ ผ่านไปหลายปี เดชก็ได้เติบโตเป็นหนุ่ม แต่กระนั้น ชายหนุ่มก็ไม่คิดจะช่วยพ่อแม่ทำมาหากินอะไรเลย วันๆเดชก็เอาแต่เที่ยวเล่น เอาเงินไปเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเหล้ายาปลาปิ้งกับเพื่อนๆ และยังฝึกดื่มสุรายาเมา จนทำให้บัวกับบรรพตผู้เป็นพ่อกับแม่ทุกข์ใจเป็นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่ง บรรพตผู้เป็นพ่อจึงได้เรียกเดชบุตรชายนั้น เพื่อมาเรียนรู้งานและฝึกดูแลกิจการของที่บ้าน ซึ่งที่บ้านของพวกเขานั้นทำกิจการโรงทอผ้า ท่านพ่อเรียกข้ามามีเรื่องอันใดจะคุยกับข้าหรือ ข้าง่วงนอนจะแย่อยู่แล้ว ข้าจะรีบไปนอน ท่านพ่อมีเรื่องอะไร ก็รีบๆพูดมาเถิด เดชไม่อ้อมค้อม และยังนั่งหลับอยู่ตรงหน้าบรรพตผู้เป็นพ่ออีกด้วย เจ้าเดชเอ้ย เจ้าเองก็อายุมากแล้ว พ่อเห็นว่า เจ้าควรจะมาเรียนรู้งาน และดูแลกิจการแทนพ่อนะลูก เดชได้ฟังดังนั้น เขาก็ได้ลุกขึ้นยืนในทันที พร้อมกับตอบว่า ท่านพ่อขอรับ เงินทองบ้านเราก็มีมากมาย ใช้ไปทั้งชาติก็มีวันหมดดอกขอรับ มิมีวันหมดอย่างแน่นอนขอรับ ข้ามั่นใจเหลือเกิน แล้วอีกอย่าง บ่าวไพร่ข้าทาสบริวารก็มีอยู่มากมาย เราเองมิจำเป็นต้องทำงานทั้งหมดด้วยตนเองดอกขอรับ ท่านพ่อจะทำให้เหนื่อยทำไมกัน บรรพตผู้เป็นพ่อยังไม่ทันพูดต่อ เดชบุตรชายก็ได้เดินผ่านไปโดยไม่สนใจใยดีต่อผู้เป็นพ่อเลย ทำให้บรรพตกับบัวรู้สึกเสียใจและโทษตัวเองที่รักลูกมากเกินไป เป็นเพราะเจ้านั่นแหละแม่บัว เจ้าตามใจเจ้าเดชมากจนเกินไป จนเจ้าเดชเสียผู้เสียคนไปแล้ว บรรพตมานั่งลงตรงหน้าภรรยา และด้วยความโมโหจึงได้กล่าวโทษภรรยาโดยไม่ยั้งปาก บัวผู้เป็นภรรยาก็เสียใจอยู่ไม่น้อย น้องผิดเองเจ้าค่ะคุณพี่ น้องตามใจลูกมากเกินไป นี่แหละนะที่เขาเรียกว่า เลี้ยงลูกมาผิดๆ ทางด้านเจ้าเดชก็ไม่คิดอะไร วันๆก็เอาแต่ดื่มสุรายาเมา และเล่นการพนันหนักขึ้นทุกวัน จนหลายปีผ่านไป เดชกลายเป็นคนที่ติดการพนัน และได้นำเงิน รวมถึงทรัพย์สมบัติของพ่อกับแม่นั้นไปขาย และแอบเอาเงินไปเล่นการพนัน จนเงินที่มีมากมายของบรรพตก็เริ่มหมดลง หีบทรัพย์สมบัติที่เคยมีก็เริ่มว่างเปล่า หนักเข้า ชายหนุ่มได้แอบเอาโฉนดที่ดินไปจำนำจำนอง และซ้ำร้ายไปกว่านั้น เขานำที่ดินนั้นไปจำนำในราคาที่ถูกมาก เพียงแค่ได้เงินมาเล่นการพนัน คุณพี่เจ้าคะ บัวร้องไห้ออกมาอย่างไม่รู้ตัว เมื่อเห็นลายมือในเอกสารฉบับหนึ่ง ที่เดชบุตรชายได้ลงนามเอาไว้ ซึ่งในนั้นก็คือ เอกสารจำนำบ้านและกิจการโรงทอทั้งหมด บรรพตได้อ่านเอกสารฉบับนั้นด้วยความตกใจและเสียใจเป็นอย่างมาก ทำให้บรรพตผู้เป็นพ่อได้ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน แต่ถึงกระนั้น เดชลูกเทวดาก็ยังไม่ลดละ เลิกนิสัยเที่ยวเตร่และติดการพนันแต่อย่างใด ไม่นานบรรพตผู้เป็นบิดาก็ได้จากไปอย่างกระทันหัน คุณพี่ คุณพี่เจ้าคะ อย่าทิ้งน้องไปสิเจ้าคะ บัวร้องไห้แทบขาดใจ เธอสูญสิ้นทุกอย่าง เงินทองที่มีมากมายก็หมดลงไปในพริบตา ซ้ำร้าย สามีอันเป็นเสาหลักของครอบครัวก็มาด่วนจากไป เธอร้องไห้ออกมาแทบขาดใจ เมื่อไม่มีเงินทองแล้ว แถมยังไม่มีที่ซุกหัวนอน เพราะบ้านก็ถูกยึด บ่าวไพร่ก็ต่างพากันลาจากไปหมด วันเวลาผ่านไป บัวเองก็เริ่มแก่ชรามากขึ้น เธอนั้นแก่ชราลงเรื่อยๆ บ้านและโรงงานก็ถูกยึดไปหมด บัวกับเดชไม่มีที่อยู่ จากคนที่มีหน้าตาทางสังคม บัดนี้สองคนแม่ลูกต้องมานอนข้างถนน โดนคนดูถูกดูแคลน แม่ ข้าขอโทษ เดชก้มกราบแทบเท้าผู้เป็นมารดา เพราะมาสำนึกผิดตอนนี้ มันก็สายเกินไปเสียแล้ว พ่อแม่รังแกฉัน บัวร้องไห้ออกมาด้วยความโศกเศร้าและเสียใจ ที่ตนเองนั้นเลี้ยงลูกมาแบบผิดๆ จนสุดท้ายต้องมาเจอจุดจบเช่นนี้ แต่เธอเองก็กลั้นใจด้วยความรักลูก มิเป็นไรดอกพ่อเดช เจ้ากลับตัวกลับใจ แล้วสำนึกผิดก็ไม่มีคำว่าสายดอกนะลูกแม่ ผู้เป็นมารดา ลูบหัวบุตรชายด้วยความรัก และคำว่าแม่ ให้อภัยลูกได้เสมอ เสียงร้องแรกของทารกแรกเกิดดังผุดขึ้นมาในหัวของเธอ บัวนั้นฉุกคิดถึงวันแรกที่บุตรชายนั้นลืมตามาดูโลก ทันใดนั้นเอง แม่บัว แม่บัวใช่หรือเปล่า แม่บัวใช่ไหม เสียงร้องของหญิงชราวัย50กว่าปี เธออุ้มท้องแก่กำลังจะคลอด มายืนอยู่ตรงหน้าของบัว ทับทิม บัวเรียกชื่อเธอ ทับทิมเป็นหญิงสาวที่ยากจนมาก แถมเธอยังมีหนี้สินติดตัวพรุงพรัง แต่เธอโชคดีที่ได้บัวนั้นให้เงินก้อนหนึ่งเอาไปใช้หนี้ ทับทิมได้นำเงินก้อนนั้นไปต่อยอด และเปิดกิจการหลายอย่าง จนหนี้สินของเธอได้หมดไป จึงทำให้ทับทิมร่ำรวยและมีหน้ามีตาเป็นที่รู้จักในสังคมเศรษฐี ทับทิมได้รู้เรื่องบ้านของบัวที่ถูกยึด เธอจึงได้ไถ่ถอนและได้ยื่นโฉนดคืนให้กับบัว นี่เป็นการตอบแทนเมื่อหลายปีก่อนที่แม่บัวนั้นได้ช่วยเหลือข้าเอาไว้ ข้าก็เปรียบเสมือนหมาจนตรอก ถ้าไม่มีแม่บัวในวันนั้น ก็คงไม่มีข้ามายืนอยู่ในวันนี้ บัวปฏิเสธทับทิม เพราะจำนวนเงินนี้มันมากจนเกินไป เพราะว่าเงินที่บัวเคยช่วยทับทิมนั้น มันไม่ได้ครึ่งหนึ่งของราคาบ้าน ที่บุตรชายของเธอนั้นเอาไปจำนำจำนองไว้เลย รับไว้เถิดนะ แม่บัว ถือว่าข้าขอละ บัวกับเดชจึงได้รับโฉนดนั้นมา ทั้งสองคนดีใจมากเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ทั้งสองแม่ลูกจึงได้กลับมาอยู่ที่บ้านดังเดิม อีกครั้ง แล้วเดชเองก็ได้กลับตัวกลับใจ แล้วมองหางานทำ เขาตั้งใจจะเก็บเงินและก่อร่างสร้างตัวใหม่อีกครั้ง รวมไปถึงดูแลแม่บัวในวัยชราลงเรื่อยๆ เดชคอยดูแลแม่และเป็นพลังใจให้แม่ ส่วนบัวเองก็คอยดูแลเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกชาย แล้วคอยอยู่สั่งสอนอยู่ข้างๆ ส่วนทับทิมก็ได้คลอดลูกสาว สุขภาพแข็งแรงดีทำให้ทั้งสองครอบครัว ได้ไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำ และสองครอบครัวนี้ก็ได้ดูแลซึ่งกันและกัน เปรียบประดุจเหมือนญาติ จึงทำให้สองครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันมากยิ่งขึ้น แล้วในที่สุด เดชเองก็สามารถก่อร่างสร้างธุรกิจ เขาเปิดธุรกิจใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจโรงงานทอผ้า ดังที่พ่อของเขานั้นเคยทำเอาไว้ และมีบัวเป็นที่ปรึกษาอยู่ข้างๆ จนเวลาผ่านไปหลายปี เดชก็สามารถสร้างฐานะของตนเองให้ร่ำรวยได้อีกครั้ง แล้วบ่าวไพร่ก็กลับมารับใช้ครอบครัวนี้ดังเดิม จึงทำให้บัวมีชีวิตที่มีความสุขในบั้นปลายอีกครั้ง